ควันหลงจากโพสต์เมื่อวานนะครับ ที่เป็นโพสต์รูปออเดอร์สองรูปนะครับที่ เทรดด้วย The Final Stick แล้วก็ Follow Trends นะครับลูกศิษย์ของพี่อัยก็ทักมาหลังไมค์นะว่า เเหมือนกับอาจารย์เฉลยข้อสอบ แต่ว่าไม่แสดงวิธีการ หรือวิธีทำนะครับทำให้ ไม่ไม่รู้นะครับว่า มันมีที่มาที่ไปยังไง นะครับหรือเหมือนเราไปสปอยหนังตอนจบ นะฮะแต่ว่า ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเดินมายังไง ในระหว่างที่ นั่งเทรดอยู่พี่อัยดูอะไรบ้าง คิดยังไงนะครับที่จะเข้าออเดอร์ ก็เลยทักถามพี่อัยนะอยากให้พี่อัยได้ทำคลิปอธิบายนะครับสำหรับสองออเดอร์ที่พี่อัยลงไว้เมื่อวานนะครับก็ พี่อัยก็ถือโอกาสนะครับตรงนี้ มาแสดงนะครับหรือว่ามา อธิบายนะครับให้น้องๆดูว่าในระหว่างที่นั่งเทรดในระหว่างที่ดูกราฟพี่อัยดูอะไรบ้างคิดอะไรบ้าง นะครับซึ่ง พี่อัยจะยึดหลักอยู่สามข้อนะครับพี่อัยจะ เรียกสั้นๆตรงนี้ว่าสามทอก็แล้วกันนะครับสามทอ นะครับทอแรกที่จะต้องดูก็คือเทรน นะครับกราฟกำลังทำเทรนอะไร ต้องดูเทรนให้ออกบอกเทรนให้ได้นะครับ เราถึงจะเข้าออเดอร์ได้อย่างแม่นยำ ส่วนทอที่สอง นะครับทอที่สอง เมื่อเรารู้แล้วว่ากราฟที่เรากำลังจะเข้านะครับเป็นเทรนอะไร เราต้องรู้ก่อนว่าเทคนิคนะครับทอที่สองคือเทคนิคที่เราจะนำมาใช้ ในการเข้าออเดอร์ ที่เหมาะสมนะครับสำหรับเทรนนั้นๆคือเทคนิคอะไรนะครับนี่สองทอแล้วนะฮะ ส่วนทอที่สามนะครับก็คือ แท่งที่เราจะรอนะครับแท่งที่เราจะรอเพื่อเข้าออเดอร์ มันจะต้องเป็นแท่งไหน มีเงื่อนไขอย่างไร นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวพี่อัยจะอธิบายความให้ฟังนะครับตอนนี้พี่อัยเลือกกราฟไว้สองคู่นะฮะ สองคู่ที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้นะฮะ น้องๆจะสังเกตว่า คู่ทางขวา นะครับเป็นลักษณะ sideway ชัดเจนนะครับทางขวาสังเกตแท่งเทียนนะครับพี่อัยเน้นย้ำ หลายรอบแล้วนะครับว่าถ้าเรา zoom in เข้ามาแล้วกราฟขยายขึ้นมาเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับแล้วก็ ทิ้งไส้บนล่างเนี่ยเห็นไหมครับไส้เยอะๆคู่ทางขวานะฮะ ในทุกๆแท่งเทียน กราฟแบบนี้มันบ่งบอกว่า กำลังเป็น sideway นะครับซึ่ง นะครับตรงนี้เทรนก็คือ sideway เทคนิคส่วนทอที่สองนะครับเทคนิคที่จะนำมาใช้ใน sideway ก็คือ เทคนิค The Final Stick นะครับ เพราะฉะนั้นพี่อัยก็รอนะครับที่จะกดออเดอร์ในแท่ง The Final Stick ก็คือแท่งนี้นั่นเองนะครับ นี่นะพี่อัยกดเข้าออเดอร์ที่แท่ง The Final Stick นะครับ เพราะว่ากราฟเป็นลักษณะ sideway ชัดเจนนะครับ แล้วก็วิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะฮะทิ้งไส้ในทุกๆแท่งเทียนนะครับ กดเข้าได้ในแท่ง The Final Stick ไปนะฮะอันนี้ก็พี่อัยนำโพสต์นะครับจากโพสต์เมื่อวานนะฮะโพสต์เก่าของเมื่อวานนะมาอธิบายความให้น้องๆดูนะฮะว่าในระหว่างที่เทรดนะครับพี่อัยคิดอะไรนะครับ แล้วก็ มีวิธีการยังไงนะครับในการที่จะกดออเดอร์นะฮะก็เป็นแท่ง The Final Stick นะครับกดที่ กราฟ sideway นะครับซึ่ง ก็ win ไปสวยๆอย่างที่น้องเห็นไป นะครับนี่นะฮะ ชัดเจนนะครับ สวยงาม นะครับส่วนออเดอร์ที่สองนะครับน้องๆสังเกตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูออเดอร์ที่สองกันนะนี่ออเดอร์แรกนะครับ ออเดอร์ที่สองนะครับเป็นคู่ทางซ้ายมือนะครับซึ่ง สังเกตนะครับว่ากราฟมันทะลุแนวรับมาแล้วนะครับ กราฟทะลุแนวรับมาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ เนี่ยนะครับคู่ทางซ้ายนะฮะ เห็นไหมครับจากที่มันเป็น sideway นะครับแล้วก็แนวเนี้ยมันถูกทดสอบหลายรอบมากนะครับจนมีแท่งนะครับแรงขายที่สามารถทะลุมาได้นะครับคู่ทางซ้ายนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับสังเกต อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ จะไต่อยู่ในโซนล่างนะฮะ ไต่อยู่ในโซนล่างไม่ได้อยู่ในโซน สามสิบ เจ็ดสิบ นะครับสังเกตนะฮะคู่ทางขวานี่จะ อาร์ เอส ไอ ไต่อยู่ใน โซน สามสิบ เจ็ดสิบ นะแต่คู่ทางซ้ายเนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ จะไต่อยู่ในโซนของ oversold เลยทีเดียวนะครับไต่อยู่ตรงนั้นนะครับบ่งบอกถึงความแข็งแรงนะครับของเทรนขาลง ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ ในเมื่อทอแรกนะครับคือเทรนนะครับคู่ทางซ้ายนะเทรนคือเทรนขาลงนะครับ เทคนิคที่จะใช้ ในกราฟที่เป็นเทรนขาลงนะครับก็คือ เทคนิค Follow Trend นั่นเองนะครับซึ่ง การจะเข้าออเดอร์นะครับ ในเทคนิค Follow Trend ก็คือการรอให้เกิดการพักตัวก่อนนะครับรอให้เกิดการพักตัวก่อน แล้วค่อยหาจังหวะเข้าออเดอร์นะครับซึ่ง เดี๋ยวเราอาจจะต้องรอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับน้อง อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะฮะ กราฟเทรนขาลง การที่เรารอเข้าออเดอร์ sell นะครับ ซึ่งมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการกดออเดอร์ตามเทรนนะครับ มันมีโอกาสที่จะชนะสูงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า จังหวะที่เราเข้าออเดอร์นะครับ เราอาจจะไปเจอกับแท่งพักตัวก่อน ซึ่งจะทำให้เราแพ้ เพราะฉะนั้น การที่จะเลี่ยงนะครับ ที่จะเจอกับแท่งพักตัวก็คืออะไรครับ รอให้มันพักตัวก่อนนะครับ หลังจากมันพักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ค่อยเข้าออเดอร์นะฮะ ซึ่ง ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้นะครับ พี่อัยก็ บอกไว้ชัดเจนนะใน คอร์ส Follow Trend and Grid System นะครับ ซึ่ง เป็น คอร์สเรียนนะครับที่ มีนักเรียนอยู่ในนั้นประมาณพันกว่าท่านนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นคอร์สที่ได้รับ ความนิยมสูงสุดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อมีการพักตัวเกิดขึ้นนะฮะ สังเกตนะครับ คู่ทางซ้ายนะฮะ มีการพักตัวเกิดขึ้น แล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ เรารอการ confirm ก่อนก็ค่อยเข้าออเดอร์ก็ได้นะฮะ แต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้พี่อัยออเดอร์นี้พี่อัยยังไม่ได้เข้านะ พี่อัยยังไม่ได้เข้าออเดอร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ คู่ทางซ้ายนี่ก็ บ่งบอกความเป็นเทรนชัดเจนนะ ส่วนคู่ทางขวานี่ก็ยังวิ่งเป็น sideway อยู่นะครับน้อง ทางขวานี่ยังเป็น sideway อยู่ สังเกตกราฟนะครับ พี่อัยเน้นย้ำนะ ถ้า zoom in เข้ามาแล้วกราฟ ขยายขึ้นมาเต็มจอแบบทางขวาเนี่ย มันเป็นลักษณะ sideway ชัดเจนนะครับ ก็หาจังหวะเข้าออเดอร์ในแท่ง The Final นะฮะ จริงๆแล้วทางซ้ายนี่แท่งนี้ก็น่าเข้านะ เพราะว่า แท่งก่อนหน้าเป็นแท่งแรงขายแข็งแรงนะครับ confirm ว่า น่าจะลงต่อนะครับ แต่ว่ามันก็ ทิ้งไส้ทิ้งไส้ล่างอยู่นะครับ ซึ่ง มันก็หวาดเสียวนะครับยังไงก็เลยยังไม่ได้เข้านะสำหรับอ ตอนที่นั่งดูกราฟอยู่ณเวลานั้นนะฮะ พี่อัยก็ยังรอดูไปเรื่อยๆนะฮะ ยังดูคู่ทางทางซ้ายอยู่นะฮะ เพราะว่ามั่นใจนะครับว่ากราฟค่อนข้างที่จะเป็นเทรนชัดเจนแล้วนะครับ เพราะว่ากราฟหลุดจาก หลุดจากแนวรับมาแล้วนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ ไต่อยู่ในโซนล่างนะครับ สังเกตนะครับ อาร์ เอส ไอ ทั้งสองคู่ไม่เหมือนกันนะครับน้องๆ อาร์ เอส ไอ ทางด้านซ้ายไต่อยู่ในโซนล่างนะครับ มันบ่งบอกถึงความเป็น อ่า เป็นเทรนนะฮะ นี่นะครับพี่อัยจะรอแท่งนี้นะครับ แท่งตามรูปภาพที่พี่อัยลงไว้ตรงนี้นะครับ รูปตรงนี้พี่อัยก็ เอามาจากในคอร์สเรียนที่ พี่อัยลงไว้ให้น้องๆดูนะฮะ เป็นตัวอย่างนะครับ มันจะเป็นแท่งพักตัวอ่อนแรงนะครับ ทิ้งไส้บนนะครับ ทิ้งไส้บน แท่งสีเขียวๆนะครับ เล็กๆ ทิ้งไส้บนมันบ่งบอกว่าอะไรครับ กราฟมีแรงเทขาย นะฮะ ไส้บนเป็นแรงขายนะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงต่อ หลังจากแท่งนี้นะฮะ มันจะ ตรงกับรูปภาพที่พี่อัยเอามาลงให้น้องๆดูหรือเปล่านะครับ น้องๆดูนะฮะ จะพักตัวอ่อนแรงไหม นี่นะครับ เนี่ยพอจบแท่งนี้นะครับ พี่อัยก็กดลงทันทีเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะครับ ว่ากราฟมีโอกาสลงต่อสูงนะฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า อ่าเป็นลักษณะ follow trend เนี่ยนะครับ แท่งนี้ก็ ถือเป็นท่าไม้ตายเลย อีกอีกออเดอร์หนึ่งเลยนะครับ ที่พี่อัยก็ใช้มาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลง ชัดเจนแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดแท่งพักตัวอ่อนแรงนะครับ ทิ้งไส้ตามรูปตัวอย่างที่พี่อัยลงมาให้ดูตรงนี้นะฮะ ก็ จะกดเข้าออเดอร์เลยนะครับ ก็เป็นออเดอร์ที่สองนะครับ ที่พี่อัยลงไว้ให้ดูนะ ชัดเจนนะครับ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับน้องสังเกตนะครับ นี่นะครับไต่ลงชัดเจนครับ ก็เป็นการเอามาขยายความนะครับ ถึงวิธีคิดนะครับ ที่พี่อัย เทรดแล้วก็ เอามาให้น้องดูนะครับ ว่าในระหว่างนั่งเทรดพี่อัยดูอะไรบ้างนะครับจำไว้นะครับหนึ่งเทรนสองเทคนิคที่จะใช้นะครับสามรอแท่งไหนอยู่นะครับ ซึ่งก็ คลิปนี้ก็คงจะลาน้องๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจที่จะเรียนรู้ก็ทักหาพี่อัยนะครับ วันนี้ก็ลาน้องๆแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม